ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีผู้ต้องหาก่อเหตุฆ่าโหดคนไทยด้วยกัน ตายอย่างโหดเหี้ยมที่ไต้หวันแล้วก็หลบหนีกลับมาประเทศไทย วันนี้ศาลอาญาอนุมัติหมายจับผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าเขาหลบหนีออกทางชายแดนไปยังประเทศเพื่อนบ้าน แต่ตำรวจเชื่อว่าเขายังคงหลบหนีอยู่ในประเทศไทย ผู้ชายคนนี้ครับนายสันติอายุ 35 ปีครับเป็นผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับล่าสุดนะครับ วันนี้เราไปที่บ้านใหม่หนองบัวอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นบ้านของนายสันติ ผู้ต้องหาฆ่านางสาวพจนีหรือว่าคุณลี่เป็นสาวไทย ท้องแฝดลูก 5 เดือนเนี่ยอยู่ในท้องเนี่ยนะฮะและสามีของเธอคือนายประเสริฐ จากนั้นก็หมกศพเอาไว้ในรถหรูฆ่าโหดที่ไต้หวันแล้วก็บินเครื่องบินกลับมาที่ประเทศไทย พบว่าชาวบ้านยังคงจับกลุ่มพูดคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นครับเพราะว่าผู้ก่อเหตุและผู้ตายเนี่ยก็คือทั้งนายสันติและนางสาวพจนีนั้นสนิทกันมาตั้งแต่สมัยเรียนเลยนะฮะทีมข่าวได้พูดคุยกับพ่อนายสันติ ยืนยันบอกว่ายังไม่อยากเชื่อเลยว่าลูกจะลงมือฆ่าเพียงคนเดียว แล้วก็ยอมรับนะครับว่า ก่อนลูกชายจะหายตัวไปเนี่ยได้เข้ามาที่บ้านอยู่ที่สันทราย คือบ้านเกิดแรกเริ่มอยู่ที่ชัยปราการ แล้วมาซื้อบ้านใหม่อยู่ที่สันทรายครับ ก่อนจะยืมรถแล้วก็นำมาจอดเอาไว้ที่บ้านในอำเภอชัยปราการ จากนั้นก็หายตัวไป ไม่ได้เอาอะไรติดตัวไปเลยนะครับ ตอนนี้พ่อบอกว่าอยากจะขอร้องให้ลูกชายมอบตัวกับตำรวจเถอะ จะผิดจะถูกว่ากันไปตามกฎหมายครับ
มันบางทีหลักฐานมันก็มีอยู่ ส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่โดย ใจพ่อแล้วเนี่ยนะฮะ ยังไงพ่อก็ไม่เชื่อ
เพราะอะไรครับ
เขามีส่วนเกี่ยวข้องไหมอันนี้ไม่ต้องไปพูดถึง และที่เขาทำได้คนเดียวขนาดนี้ และกับที่เขาไปทำได้ครอบครัวขนาดนี้เป็นครอบครัวที่มีบุญคุณกับเขาที่ไต้หวัน ดูแลเขาทุกอย่างตั้งแต่ไปกักตัวโควิดละตอนไปเข้าไปใหม่ๆนะอันนี้พ่อไม่เชื่อ
ตอนนี้ติดต่อไม่ได้อยากบอกอะไรไหมครับ
ก็อยากจะบอกลูกว่าท่าน ลูกถ้าสมมติได้ยินหรือว่าได้ดูทีวี พ่ออยากจะขอลูกออกมามอบตัวเถอะ
ส่วนนายยิ่งยศแซ่ลี่ค่ะ พี่ชายของสาวตั้งครรภ์ลูกแฝดนะคะ เข้าติดตามความคืบหน้า คดีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันนะคะ ว่าเอกสารและหลักฐานจากทางไต้หวัน ส่งถึงมือตำรวจไทยแล้ว มั่นใจว่าตำรวจไทยจะสามารถดำเนินการได้ แม้คดีจะเกิดขึ้นที่ไต้หวันก็ตาม เบื้องต้นยังให้น้ำหนักเรื่องของเงินจำนวน 800,000 บาท และทองคำ15 บาท เพราะน้องสาวโทรมาปรึกษานะคะว่าทวงเงินจำนวนนี้จากนายสันติไม่ได้
ครับ
ซึ่งตัวเองก็ได้ตั้งทีมทนายเพื่อนำทรัพย์สินส่วนนี้คืนมาให้น้องสาว จนวันที่ 8 มิถุนายนค่ะ น้องได้นัดนายสันติออกไปเจรจาเรื่องเงิน เพราะมีแรงงานไทยขโมยไป ส่วนตัวก็ได้เตือนให้น้องสาวกับน้องเขยระวังตัว ยังไงก็เชื่อว่าคนร้ายไม่ได้ก่อเหตุคนเดียวค่ะ
อยู่เป็นเงินของน้องที่อยู่ใน มือคุณสันติอย่างนี้ดีกว่า ไม่รู้ยืมหรือว่าเอาไปลงทุนหรือว่าอะไร เพราะรายละเอียดตรงนั้นผมมารู้อีกทีคือ คนงานขโมยไปแล้วผมกำลังตรวจสอบอยู่ว่าคนงานคนนี้ได้ขโมยจริงไหมหนีแท็กจริงไหม ใครเป็นคน รักแกกับ สามีเนาะ น้องเขย ก็ไปหา ผู้ เนี่ยผู้ต้องหาเนี่ย แหละครับ แล้วก็ผมบอกไปก็ระวังด้วยระมัดระวังตัวหน่อยแต่ว่าประเด็นเงินก็น่าจะเป็นก้อนนี้ พอก้อนนี้ตามมันนะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามล่าตัวนายสันตินะครับก็มีประเด็นบอกว่าไทยกับไต้หวันไม่ได้มีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดน
ครับ
ทีนี้ทางการไทยจะสามารถออกหมายจับ
อืม
ตัวได้หรือไม่ล่าสุดนะครับก็พนักงานสอบสวนกองปราบปรามเนี่ยยื่นขออำนาจศาลอนุมัติหมายจับแล้วศาลอนุมัตินะครับบอกว่าแม้ว่าจะเป็นคนไทยที่ไปถือสัญชาติที่ไต้หวัน
ครับ
แต่ คนที่ถูกฆ่าเป็นคนไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยศาลก็มีอำนาจที่จะอนุมัติออกหมายจับครับแล้วก็มีข้อมูลว่าตำรวจเนี่ยไปสอบปากคำพ่อของผู้ตายทราบว่าสันติเนี่ยเดินทางออกจากประเทศไทยไปไต้หวันเมื่อ
อืม
6 เมษายนปี 65 จากนั้นก็เดินกลับเข้าไทย 9 มิถุนายนที่ผ่านมาก่อนที่จะนั่งเครื่องต่อไปยังเชียงใหม่แล้วเพราะว่ามีรถยนต์ของคนในครอบครัวนายสันติเนี่ยขับพามุ่งหน้าไปที่อุตรดิตถ์ต่อเนื่องไปที่พิษณุโลกตำรวจเชื่อว่าสันติเนี่ยยังอยู่ในประเทศไทย
อืม
แล้วมีข้อมูลบอกว่าสันติเนี่ยถือหนังสือเดินทาง2สัญชาติก็คือสัญชาติไทยและไต้หวันครับซึ่งคดีนี้แม้จะมีความผิดเกิดขึ้นที่นอกราชอาณาจักรแต่ผู้ก่อเหตุและผู้เสียชีวิตเป็นคนไทย
ครับ
ทั้งผู้ก่อเหตุเนี่ยหลบหนีเข้ามาในประเทศไทยตำรวจก็มีอำนาจที่จะดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 8 โดยมีผู้เสียหายตามกฎหมายคือพ่อแม่ภรรยาลูกก็สามารถเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษกับคนที่ไปก่อเหตุได้ สามารถดำเนินคดีเช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยตรงนี้อธิบายชัดนะ
ครับผม ครับผมล่าสุดครับทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ครับบอกว่าสั่งการให้เจ้าหน้าที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนสังกัดกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 แล้วก็ตำรวจทุกท้องที่ครับรวมถึงประสานกับตำรวจตชดที่ 33 สกัดกั้นช่องทางธรรมชาติตามแนวชายแดนเพื่อสกัดป้องกันไม่ให้นายสันติที่ตอนนี้ถูกออกหมายจับฆ่าคนตายเนี่ยนะฮะหลบหนีออกนอกประเทศตำรวจบอกว่าอยากให้นายสันติมอบตัวครับเพราะหนียังไงก็หนีไม่พ้นส่วนคนที่เข้ามาช่วยเหลือคนผิดในการหลบหนีจะมีการลงโทษตามกฎหมายดังนั้นถ้าใครเจอเบาะแสผู้ชายหน้าตาแบบนี้แจ้งตำรวจได้ในทุกท้องที่ครับ
ซึ่งในขณะนี้เราให้ทาง กองบังคับการสืบสวนสอบสวนภาค 5 นะครับตำรวจภูธรเชียงใหม่นะครับและ ท้องที่ทุกท้องที่นะครับประสานกับทางกองปราบปราม ได้มีการประสานงานกับตชด.ภาค 3 นะครับกองกำกับการตชด. 33 เพื่อที่จะสกัดกั้นการหลบหนีออกนอกเมืองตามช่องทางธรรมชาติครับ
มีความเป็นไปได้ไหมครับว่าตอนนี้เขาจะออกไป นอกประเทศแล้ว
ก็เป็นไปได้นะเป็นไปไม่ได้เหมือนกันนะครับ
เอาทางด้านของคุณสุชาติชมกลิ่นนะคะรัฐมนตรีแรงงานค่ะก็มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยลงพื้นที่ด้วยนะคะไปเยี่ยมบ้านสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ญาติของนายประเสริฐแล้วก็มีการตรวจสอบแล้วสถานะความเป็นผู้ประกันตนนะคะก็เลยมอบเงินให้กับทายาทเนี่ยประมาณ
ครับ
15,000 บาทค่ะ
ครับผมยังคงต้องติดตามกันต่อนะฮะสำหรับคดีนี้สะเทือนขวัญจริงๆครับ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้